สวัสดีครับผมแบงค์แบงค์หม่ำนะครับผมมาพูดถึง top five transfer ใน week นี้กันเลยครับผมพรีเมียร์ลีกอันดับหนึ่งนะครับให้ไปที่โมฮัมเหม็ดซาร่าครับก็เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ซาร่าก็ฟอร์มดีอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับแมตช์ที่แล้วก็ทำประตูไปแมตช์นี้ก็เชื่อว่าเชฟฟิลด์ไม่น่าเอาอยู่ครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะสามประตูต่อศูนย์นะผมแล้วก็ต้องมีซาร่าเนี่ยเลยครับหนึ่งสกอร์อย่างเป็นอย่างน้อยครับต่อไปตัวที่สองนะครับเป็นแดนนี่อิงครับผมผมมองว่า เอเวอร์ตันจะต้องสะดุดได้แล้วด้วยข่าวของฮาเมสโรดริเกสด้วยที่ว่าเจ็บมานะครับแต่ผมเห็นในเกมตอนนี้เขาบอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสามารถลงได้ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้ลงก็ได้นะครับแต่เชื่อว่าครับเชื่อว่าเอเวอร์ตันต้องโดนครับแมตช์นี้แดนนี่อิงเนี่ยนะครับจะเป็นคนทำประตูคู่นี้ผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันจะไม่แพ้เสมอถึงชนะนะครับให้สกอร์ไปที่ สองสอง แล้วกันครับตัวที่สามครับผมคืนนี้เลยครับเตะวันศุกร์เลยครับคู่นี้ก็เป็นลีดครับผมที่เจอกับวิลล่าวิลล่าเล่นในบ้านนะครับแต่ก็มองว่าลีดไม่แพ้เช่นกันนะครับเป็นแบมฟอร์ดนะผมลีดเนี่ยเล่นดีนะครับแมตช์เจอวูฟเขาก็ทำเกมลุกโอเคแต่ก็ทำประตูไม่ได้ครับสุดท้ายก็ต้องมาโดนแต่ก็คืนนี้วิลล่าก็เปิดเกมสู้ลีดก็เปิดเกมสู้กันอีกน่าจะสนุกครับคู่นี้ก็มองว่าเสมอไม่ที่สองประตูต่อสองเหมือนกันแล้วก็หวังว่าแบมฟอร์ดจะทำประตูครับผมตัวที่สี่ครับผมโบเว่นครับเจอกับแมนซิตี้เวสต์แฮมก็เกมกำลังดีนะครับช่วงนี้กำลังล่าสุดที่ไปเสมอสเปอร์มาได้ก็ไม่ธรรมดาถือว่า ทีมดีครับเวสต์แฮมปีนี้ คิดว่าเวสต์แฮมจะสู้กับซิตี้ได้อย่างสนุกนะครับแล้วก็ถึงแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับสำหรับเวสต์แฮมเชื่อว่าโบเว่นก็จะมีทีเด็ดครับทำประตูหรือทำแอสซิสต์ได้ครับเป็นตัวที่สี่ของเราครับคู่นี้ก็คิดว่ายิงกันเยอะอีกเหมือนกันครับก็เดบอยก็ยังไม่หายนะครับสกอร์ไปที่สองประตูต่อสามแล้วกันเวสต์แฮมจะแพ้ สองสาม ไม่ขาดครับตัวที่ห้าครับตัวสุดท้ายก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าฟอร์มดีจริงๆสเปอร์ <laughs> ทั้งแฮร์รี่เคนและซอนฮึงมินนะครับแต่ผมเลือกไปที่แฮร์รี่เคนครับ แต่คู่นี้มีกลิ่นนะครับผมมองแล้วว่าคู่นี้เคนยิงแหละแต่ครับผมผมว่าเบอร์ลี่ไม่แพ้จะออกมาเป็นผลเสมอแบบแมตช์แมตช์ที่แล้วอีกแล้วก็เป็นสกอร์ที่สองประตูต่อสองครับเลือกเคนนะครับแต่มองว่าเบอร์ลี่ไม่แพ้ครับสองประตูต่อสองก็ห้าตัวก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปดูกันแล้วกันว่าอยากจะเปลี่ยนตัวไหนอะไรยังไงมาถึง Set Team ของทีมผมใน week นี้นะครับ week นี้ผมเลือกเปลี่ยนสามตัวครับตัวแรกเนี่ยจะเป็น เอ่ออาโนครับเอาอาโนเปลี่ยนเป็นโรเบอร์สันนะผมคิดว่าดูแล้วโรเบอร์สันฟอร์มดีกว่าอาโนครับเลยเลือกเปลี่ยนโรเบอร์สันเข้ามาแทนก็ตัวที่สองครับผมเลือกเป็นกองหลังของวูฟมานะครับซาอิสนะครับวูฟจะเล่นในบ้านสองนัดติดครับก็เลยเลยคิดว่าเอากองหลังวูฟมาดีกว่าเผื่อจะไม่เสียประตูและตัวที่สามครับเดบอยดูแล้วถ้าจะเจ็บน่าจะไม่ได้ลงใน week นี้อีกก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเน่เข้ามาในทีมด้วยก็มองว่าลิเวอร์พูลจะชนะ สามศูนย์ นะครับก็เลยคิดว่า เนี่ยแหละมานี่อีกหนึ่งตัวที่ตัวรุกจัดจ้านก็เป็น สาม ตัวที่ transfer มาครับ แล้วก็ set team week นี้ผมเนี่ยจะเป็น สี่ สี่ สอง แต่ยังชั่งใจที่จะเอาโรดิเกสอยู่ในทีมหลักนะครับ เพราะว่าเขาบอก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่โอกาสจะได้ลง เดี๋ยวโดนต้มอีกครับ ก็คิดว่าถ้าฮาเมสลงก็น่าจะโอเคกว่า ไม่เป็นไรครับ ถ้าถึงเวลาฮาเมสไม่ลงก็จะเปลี่ยนเป็นคิชที่ไปแทนนะครับ ถ้าถ้าฮาเมสไม่ได้ลงเลย ก็ week นี้ก็ประมาณนี้ครับ กัปตันเลือกไปที่ซาร่าครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผมกับ transfer week นี้ของผม ก็จบครับผมสำหรับ top five กับ set team ใน week ที่ หก นี้ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม BankMum Life ใน YouTube แล้วก็กดไลค์เพจ BankMum Life ใน Facebook ไว้ด้วยละกันนะครับ อันนี้ก็เป็น phase ที่สอง week ที่ สาม แล้วก็มาดูกันครับว่า week นี้ใครจะทำคะแนนไปเท่าไหร่กันบ้าง ก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนเลยนะครับ คืนนี้จะเชียร์ ลีดซะหน่อยครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ